วันนี้เป็นวันเข้าพรรษา แล้วก็ยังเป็นวันแรกนะของเทศกาลเข้าพรรษา เมื่อวานนี้ก็เป็นวันอาสาฬหบูชา ถ้าเทียบกันแล้วนี่วันเข้าพรรษาหรือวันนี้เนี่ย จะไม่ค่อยโดดเด่น เท่ากับวันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชานี่ เป็นวันหยุด ราชการ กำหนดให้ หยุดวันนี้ แต่วันเข้าพรรษาเนี่ย ไม่ใช่วันหยุด ถ้าจะหยุดต้องหยุดเอง แล้วก็วันอาสาฬหบูชานี้ก็มี สีสัน ผู้คนพากันเข้าวัด ทั้งวันเลยรวมทั้งแต่งตัวสวยๆไปเวียนเทียน พร้อมดอกไม้ธูปเทียน คือก็ ลงข่าวเกี่ยวกับ วันอาสาฬหบูชา มากมาย แต่ที่วันเข้าพรรษานี่ ก็ไม่ค่อยมีสีสันเท่าไหร่ นะไม่ค่อยเป็นข่าวเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งเพราะเข้าใจกันว่า วันเข้าพรรษานี่เป็นเรื่องของพระนะ เรื่องของนักบวช ต่างจากวันอาสาฬหบูชาที่ถือว่าเป็นเรื่อง ที่เกี่ยวข้องครอบคลุม พุทธบริษัทนะรวมทั้งฆราวาสด้วย จริงๆยังเข้าใจไม่ถูกนะที่ ไปนึกว่า วันเข้าพรรษาหรือเทศกาลเข้าพรรษานี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระเท่านั้น เพราะว่า เทศกาลเข้าพรรษาเนี่ยถ้า พูดถึงความหมายแล้วเนี่ยมันหมายถึงเทศกาลแห่งการ ทำบุญบำเพ็ญกุศล แต่พูดอย่างนี้ก็ยังแคบอยู่นะเพราะว่าเวลา พูดถึงทำบุญบำเพ็ญกุศลแล้วก็นึกถึง วัด นึกถึงศาสนประเพณี นึกถึงพระ แต่จริงแล้วเนี่ยเข้าพรรษามันเทศกาลการทำความดี การทำให้เกิดความเจริญงอกงามกับชีวิต เรื่องความดีความเจริญงอกงาม ของชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องของทุกคน ไม่ได้จำกัดเฉพาะพระเท่านั้น มันเป็นเทศกาลแห่งการฝึกฝน พัฒนาตน ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องทำ เรียกว่าตลอดชีวิตก็ว่าได้เหมือนกับการเรียนรู้ เรามักจะได้ยินว่าการเรียนรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำตลอดชีวิตไม่ใช่แค่ เรียนเมื่อยังอยู่ในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัย ออกจากมหาวิทยาลัยจบการศึกษาแล้วก็ไม่ใช่ว่าการเรียนรู้ก็สิ้นสุด การเรียนรู้เป็นสิ่งที่ต้องทำตลอดชีวิต การฝึกฝนพัฒนาตนก็เหมือนกันนะ ต้องทำตลอดชีวิต ตราบใดที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ ถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพระอเสขบุคคล แต่ถ้าต่ำกว่าพระอรหันต์นี่เรียกว่าเป็นเสขบุคคล เสขบุคคลคือผู้ที่ต้องศึกษา อันนี้ก็รวมถึงปุถุชนด้วยไม่ว่าจะจบปริญญาเอก หรือจบประโยค 9ก็ยังต้องศึกษา ถ้ายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ ศึกษาในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงการอ่านตำรับตำรา แต่หมายถึงการฝึกฝนตนนะเสขะแปลว่าสิกขาหรือศึกษา ศึกษา ภาษาไทยความหมายก็แคบแต่เสขะหรือสิกขาในภาษาบาลีความหมายกว้าง ทั้งที่ มันก็ เกี่ยวเนื่องกันนะสิกขาเป็นภาษาบาลีศึกษาเป็นภาษาสันสกฤต เทศกาลแห่งการฝึกฝนพัฒนาตนเนี่ยมันจึงเป็น เทศกาล สำหรับ ชาวพุทธทุกคน ไม่เป็น แม้กระทั่งฆราวาส ไม่ใช่เป็นเรื่องของพระเท่านั้น และพัฒนาตนเนี่ยนะ มันก็เป็นเรื่องของการ ทำความดี เรื่องของการพัฒนาจิตให้เข้าถึงสัจธรรมอย่างที่พูดไปเมื่อวาน ที่จริงการทำบุญเนี่ยหรือการบำเพ็ญบุญเนี่ยความหมายมันก็ครอบคลุมนะไปถึงเรื่องของการภาวนา การฝึกฝนพัฒนาตน การฝึกจิตให้เข้าถึงสัจธรรม ของชีวิตแต่เดี๋ยวนี้เรา เข้าใจว่า บุญเนี่ยเป็นเรื่องของการ ให้ทานเท่านั้น ก็เลย ไปเข้าใจว่าเทศกาลเข้าพรรษาคือเทศกาลของการเข้าวัด แล้วก็ทำบุญให้ทาน ถ้าเกี่ยวข้องกับฆราวาสนะแต่ที่จริงไม่ใช่ สำหรับฆราวาสกับพระนี่เหมือนกันหมดก็คือว่าเป็นเทศกาลของการฝึกฝนพัฒนาตน เพื่อให้เกิดความเจริญงอกงาม พูดภาษาวัดเราก็เรียกว่าบำเพ็ญบุญ ทำบุญบำเพ็ญกุศล แต่พูดภาษาสมัยใหม่คือการ ทำความดีเป็นเทศกาลการทำความดีเป็นเทศกาลการฝึกฝนตน ซึ่งก็มีสองด้านนะ ด้านแรกคือการลดหรือละ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เป็นโทษ นะ พฤติกรรมของเราหลายอย่างเนี่ยมัน ก่อให้เกิดโทษ กับร่างกายและจิตใจของเรา ในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยตลอด3 เดือนก็ควรใช้โอกาสนี้เนี่ย ลดละ หรือเลิกได้ยิ่งดีนะ การลดการละที่เกี่ยวกับการเสพ หลายอย่างเนี่ยมันก่อให้เกิดโทษกับร่างกายของเราเช่นบุหรี่ยาเสพติดเหล้า แต่หลายคนแม้จะไม่ได้แตะบุหรี่จะไม่ กินเหล้านะแต่ว่าอาจจะเสพติดอบายมุขอย่างอื่น ซึ่งทำให้ชีวิตนี่แย่ สุขภาพแย่เช่นติดกาแฟ นะ หรือบางทีก็ติดของหวานมันเค็ม จนกระทั่ง ป่วยโรคเบาหวาน โรคหัวใจก็กำเริบ ก็เป็นโอกาสนะเข้าพรรษานี่แหละเราลดละ ถ้ายังละไม่ได้ก็ลดซะ พวก ของที่มันเป็นโทษกับร่างกายในระยะยาว และการเสพเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็รวมไปถึง การใช้ เทคโนโลยี ซึ่งปรนเปรอเราทางตา ทางหู ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม เล่นโซเชียลมีเดีย ไอ้พวกนี้เนี่ยถ้าทำเป็นครั้งคราวนิดๆหน่อยก็ไม่เท่าไหร่นะแต่พอเผลอปุ๊บเดียวนี่กลายเป็นเสพติดเลย ในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยน่าจะใช้โอกาสเนี่ยลด ถ้ายังละไม่ได้ เช่น จะงดดูหนัง งดดูซีรีส์ตลอดพรรษา อาจจะงดฟังเพลง หรือว่างดเล่นเกม ส่วนโซเชียลมีเดียก็อาจจะงด เฉพาะวันพระ ถ้าเป็นวันธรรมดาก็งดตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไป หรือบางคนอาจจะบอกเนี่ยงดทั้งพรรษาเลยก็ได้ แล้วเราก็จะพบว่า ขาดมันก็ไม่ตายนะ แล้วก็ชีวิตเราก็อาจจะโปร่งเบาขึ้น เพราะว่า พวกโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็มา เมื่อไม่ถึง20 ปีมานี้เอง ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็อยู่ได้โดยที่ไม่มีมัน รวมทั้งโทรศัพท์มือถือ แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าเราเป็นทาสมันละ งั้นถ้าเราลองฝึกลด หรือละบ้างนะก็จะดี อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะสิ่งที่เราน่าจะลดหรือละได้ในช่วงเข้าพรรษา ซึ่งรวมไปถึงอบายมุขแบบใหม่นะ อบายมุขแบบเก่านี่หลายคนไม่ข้องเกี่ยวแล้ว กินเหล้า เที่ยวกลางคืนเล่นการพนันแต่ว่าติดอบายมุขแบบใหม่ อันนี้ก็ต้อง ฝึก ใช้โอกาสเข้าพรรษาเนี่ยฝึกลดหรือละ ขณะเดียวกันเนี่ยก็ทำความดีทำสิ่งดีๆให้เพิ่มมากขึ้น เช่นออกกำลังกาย นะ แต่ก่อนนี่ไม่ค่อยได้วิ่งไม่ค่อยได้เดินก็ออกกำลังกายมากขึ้น ที่เคย นอนดึกก็ นอนให้ เร็วขึ้น ที่เคยตื่นสายก็ตื่นให้เร็วขึ้น อาจจะ ตั้งใจว่าเนี่ยจะให้ทานทุกวัน หรือน้อยวันพระ อันนี้รวมไปถึงการทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิหลายคนก็ตั้งใจว่าเนี่ย เข้าพรรษาเนี่ยจะนั่งสมาธิสวดมนต์ อันนี้ก็ดี หรือว่าการเป็นจิตอาสา การทำดีหลายอย่างเนี่ยมันไม่ต้องอิงศาสนาไม่ต้องอิงประเพณีนะ ไม่ใช่ว่าจะต้องให้ทานที่วัดจะต้องใส่บาตรเท่านั้น การทำความดีหลายอย่างมันไม่อิงประเพณี แต่เป็นความดีที่ควรทำเพราะทำให้เกิดความเจริญงอกงาม ตั้งใจเลยนะเข้าพรรษาเนี่ยเราจะลดละ อย่างสองอย่างแล้วก็ทำความดีสักอย่างสองอย่างไม่ต้องเยอะ เพราะถ้าเยอะแล้วเนี่ย แล้วทำไม่ได้เนี่ยไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าว่าเราตั้งใจว่าจะทำแค่อย่างสองอย่างทั้งลดละ แล้วก็เพิ่ม นะ มันก็มีโอกาสที่จะทำได้ทุกวัน แล้วไม่ต้องตั้งเป้าสูงนะเอาเป้าที่มันง่ายๆเป็นไปได้เช่นออกกำลังกายเดินวิ่ง10นาที เล่นโยคะ10นาที นั่งสมาธิ10นาที ไม่ใช่ว่าจะนั่งสมาธิเดียวชั่วโมงหนึ่ง ตั้งเป้าไว้สูงแต่ว่า ทำไม่ได้ทุกวัน ขาดขาดหายหายนี่สู้ตั้งเป้าไว้เล็กน้อย นิดหน่อย แต่ทำได้ต่อเนื่องทุกวันนี่สำคัญกว่า แล้วข้อสำคัญคือว่า ตั้งใจทำอะไรแล้วอย่าเก็บงำไว้คนเดียวบอกเพื่อนๆด้วยบอกคนอื่นด้วย บอกคนในบ้านด้วย ให้เขารับรู้ จะได้เป็นกำลังใจจะได้ คอยท้วงติงเวลาเราขี้เกียจ หรือลืมก็จะได้เตือนเราได้ นะ หรือให้กำลังใจเรา รวมทั้งเขาจะได้ร่วมอนุโมทนาด้วย มันก็เหมือนกัน รับศีลนะคนไทยสมัยก่อนตามประเพณีก็จะรับศีลท่ามกลางผู้คน เป็นการประกาศให้ใครๆรู้ว่าเนี่ยฉันรับศีลนะฉันสมาทานศีลห้านะ อันนี้เป็นการประกาศให้หมู่คณะรับทราบ เพื่อได้ ร่วมสนับสนุน ให้การสมาทานนี้เป็นไปได้ตลอดและต่อเนื่อง ให้การทำความดีในเทศกาลเข้าพรรษาก็เหมือนกันนะ แม้ว่าตั้งใจว่าจะลดกาแฟ หรือจะเลิกกาแฟนี่ก็ควรจะบอกให้เพื่อนๆรู้ทางไลน์ก็ได้ คนในบ้านก็ได้ ให้ได้ ร่วมเป็นกำลังใจอนุโมทนาแล้วก็คอย ท้วงติงเรานะ คอยเตือนเราเวลาเราเผลอ ไม่งั้นเนี่ยกิเลสมันก็จะ ทำให้เราเนี่ย เลิกทำ มีข้ออ้างมากมายที่จะไม่ทำ สุดท้ายก็ทำไม่ได้ นี่แหละคือการ ฝึกฝนพัฒนาตน นะ ตามหลักไตรสิกขา ซึ่งควร ทำตลอด ทำทุกวันตลอดพรรษานี้ แล้วความสุขความเจริญ ความโปร่งใสเบาสบาย ทั้งกายและใจก็จะเกิดขึ้นกับเรา เตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังคอยทผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วกิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โนวนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ โชติระโสยธา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี ปิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป พระโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย ตรายอย่ามีแก่ท่าน ขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน วิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนะสุขภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา เทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า นุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ตาโสทิภาวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ